มาเบิ่งเนาะครับ ผมสิยีข้าวเนาะ เฮ็ดนา 10 ไร่ได้ ใช่ล่ะ นี่ ได้ส่ำนี่ล่ะ ตัวนี้เป็นข้าวแกม เว้าหยอก ผมสิยีเอาเนาะครับ มา พอพายีตัวนั้นก็พอเฮ็ดอ่ะ ปวดเป็นยองอ่ะ เห็นบ่ ยองยองเลย ผมก็สิเอาข้าวมาเลี้ยงคือกันล่ะนี่ ยีก่อนเพิ่นสิบ่ให้กินนำ
กินข้าวใหม่นี่ด้า บ่ได้กินข้าวใหม่เด้เนี่ย
ออกกำลังกาย พอดีเป็นการออกกำลังกายเลย อย่าไปหลายคน ยาย แม่เพิ่นเป็นคนเก็บ นี่ เพิ่นกำลังเก็บส่วนที่เหลือเนาะ เอาไว้ให้ไก่ พู้น ไก่ไข่ว่าแต่ที่นี่ เอาไว้แต่ใส่เป็นปุ๋ย